ครับอยู่กับอู่เอ็ม ส.เจริญการช่างนะครับโรงงานผลิตคราดติดรถไถนะครับวันนี้ก็วันที่ 27 พฤษภาคม 2567 นะครับมาอัปเดตการจัดส่งสินค้านะครับตัวคราดติดโรตารี่รถไถนะครับส่วนมากวันนี้ก็เป็นล็อตอีกล็อตหนึ่งนะครับค่อนข้างที่จะเป็นล็อตที่ ลูกค้าสั่งมาตั้งแต่กลางเดือนแล้วนะครับตั้งแต่กลางเดือนพฤษภานะครับช่วงนี้ก็ผมนัดขึ้นงานตั้งแต่วันที่ 20 มานะครับ ก็เรื่อยมาก็คือ 20 ถึง 27 นะครับก็เสร็จทั้งหมด 12 ท่านนะครับเมื่อกี้เนี่ยคุณลูกค้าก็เอาไปแล้วนะครับ1ตัวนะครับมาจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับก็เป็น RX 165E นะครับมารับที่โรงงานมีส่วนลดให้นะครับมีส่วนลดให้โทรมาสอบถามได้เบอร์โทร 0887478136 นะครับส่วนมากที่ผมจะจัดส่งวันนี้ก็จะเป็น ขนส่งไปรษณีย์3ท่านนะครับแล้วก็ขนส่ง ภาคอีสานนะครับก็หลายท่านอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าเราจัดส่งไปที่จังหวัดไหนบ้างก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับแล้วก็ผมจะรันงานต่อนะครับ เนี่ยมาดูคิวผลิตงานต่อเป็นคราดติดโรตารี่นะครับ2 4 6 8นะครับรันต่อ8ท่านนะครับหลังจากนี้รันต่อ8ท่านนะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับนี่ตอนนี้ก็จะส่งไปนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9ท่านนะครับอีกท่านหนึ่งก็คือเป็นคราดติดผานนะครับคราดติดผาน1ท่านนะครับคราดติดโรตารี่เนี่ยทั้งหมด8ท่านนะครับแล้วก็2ท่านนี้ท่านนี้รับไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็น 165E อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเหลืออีกท่านหนึ่งนี่นะครับตัวนี้ก็เป็น 183 183F L5018 นะครับนี่ลักษณะของตัวคาดก็จะประมาณนี้เลยมีปีกให้นะครับปีกซ้ายขวาแถมให้นะครับแถมให้ทุกตัวนะครับแถมให้ทุกตัวไหมมาดูนะครับนี่ แถมให้ทุกตัวไหมมาดูครับนี่ ครับไอตัวมีปีกนี่ก็คือเป็นคราดติดโรตารี่ทั้งหมดนะครับ ก็ไว้วางใจได้เลยนะครับเราแถมให้แน่นอนนะครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับเดี๋ยวมาดูตัวแรกตัวนี้เป็นคราดติดผานนะครับ คุณพรศักดิ์นะครับอยู่ที่อำเภอบ้านด่านลานหอยจังหวัดสุโขทัยตัวนี้เป็นคราดติดผานยันมา51แรงโครงผานเป็นของ CMT นะครับนี่ คราดติดผาน ระยะฟันเอียงนะครับนี่ระยะฟันเอียงคราดติดโรตารี่ระยะฟันตรงนะครับแล้วก็มีเพจนะครับมีเพจเพื่อที่จะจับยึดกับตัวโรตารี่นะครับเพื่อที่จะให้เราติดตั้งได้ง่ายๆเลยขันน็อตออกรูเดิมนะครับไม่ได้เจาะไม่ได้เชื่อมอะไรเพิ่มเติมทั้งสิ้นนะครับไปถึงก็เปลี่ยนน็อตแล้วก็ขันล็อกได้เลยนะครับก็คุณพรศักดิ์หนึ่งท่านนะครับ ส่งไปที่จังหวัดสุโขทัยคราดติดผานนะครับในส่วนของตัวเจ้ายักษ์ใหญ่นะครับนี่สองท่านนี้นะครับนี่ เป็นรถ MU นะครับ ติดกับรถ MU นะครับความยาวอยู่ที่2เมตร20นะครับท่านแรกคุณอนุพงศ์นะครับอยู่ที่ ตำบลปางกูอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะครับตัวนี้ก็คาดติดโรตารี่ RX 220G ติดกับรถ MU 5702นะครับความยาว2เมตร20นะครับนี่มีปีกให้ไปถึงติดตั้งได้เลยนะครับไม่ต้องห่วงนะครับตัว 220G 220GA หูยึดแขนกลางซ้ายขวาจะมีน็อตฝั่งละ2ตัวทั้งหมด4ตัว นะครับส่วน 220H ความยาว2เมตร20เหมือนกันนะครับ แขนกลางจะมีน็อตฝั่งละตัว2ฝั่งก็2ตัวแต่ตัวนี้ 220G 2ฝั่งฝั่งละ2ตัว2ฝั่งก็ ทั้งหมดก็4ตัวนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณลูกค้านะครับคุณอนุพงศ์นะครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งคุณนลินทร์นะครับตัวนี้ก็ 220GA นะครับ 220G กับ 220GA ใส่กันได้นะครับหูยึดเหมือนกันเลยยกเว้น 220H นะครับลูกค้าไปดูรหัสให้ดีเพื่อที่จะสั่งในส่วนของคาดให้ตรงรุ่นนะครับทีมงานเราจะได้จัดให้ตรงรุ่นเพื่อที่จะติดตั้งง่ายๆนะครับคุณนลินทร์อยู่ที่ อำเภอเคืองในจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ2ตัวนี้เก็บเงินปลายทาง2เมตร20เก็บเงินปลายทางโซนภาคอีสานอยู่ 9,000 บาทภาคเหนือภาคใต้ก็บวกเพิ่มตัวละ500 บาทนะครับสเปคราคาตามรถนะครับ สองท่านแล้วนะครับมาดูท่านที่3นะครับคุณพานุพงศ์นะครับอยู่ที่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับตัวนี้ลูกค้า สั่งเป็นตัวติดโรตารี่ RX 182F คูโบต้า L4708 นะครับส่วนมาก 182F จะไปอยู่กับคูโบต้า L4708 รุ่นเก่านะครับส่วน 183F จะเป็นติดกับตัวคูโบต้า L5018 รุ่นใหม่นะครับรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่นะครับแจ้งรหัสให้ตรงนะครับแต่ตัวนี้ก็คือขายึดตัวเดียวกันแหละครับแต่ผมจะเน้นเรื่องการแจ้งรหัสนะครับเพราะว่าทีมงานเราจะได้ขึ้นงานให้ตรงสเปคนะครับก็เก็บเงินปลายทางอยู่ที่ 8,500 บาทนะครับขนส่งปนนะครับจังหวัดเพชรบูรณ์บวกเพิ่ม500จากโซนภาคอีสานปกติภาคอีสานอยู่ 8,000 บาทนะครับ ถ้าส่งปนก็บวกเพิ่ม500 บาทนะครับแล้วก็ท่านต่อมาก็เป็นคุณสุกิตนะครับตัวนี้ก็อยู่ที่ตำบลหนองแกอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีนะครับก็ตัวนี้ก็เป็น RX 182F เหมือนกันนะครับเป็น L47 เหมือนกันเลยนะครับยอดเก็บปลายทางก็อยู่ 8,500 บาทนะครับมีปีกแถมให้เหมือนเดิมนะครับปีกไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมนะครับนอกจากลูกค้าบอกช่างผมไม่เอาปีกนะครับไม่เอาปีกก็ได้นะครับบอกผมแกล้งผมเนาะตอนโทรมาสั่งแกล้งว่าไม่เอาปีกนะครับเอาฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาอะไรฝั่งนึงก็ได้แล้วแต่ตัวปีกเนี่ยสามารถถอดได้ทั้งสองข้างเลยนะครับไม่ต้องใส่ปีกก็ถอดสลักมันมีสลักถอดออกก็คือไม่มีปีกนะครับก็ประมาณนี้นะครับตัวอุปกรณ์เป็นเชื่อมงาน CO2 นะครับเชื่อม CO2 เกรดเหล็กเป็นเกรดมาตรฐานมก.นะครับเดี๋ยวมาดูท่านต่อไปนะครับคุณคำนองนะครับอยู่ที่ อำเภอศรีรัตนะจังหวัดศรีสะเกษตัวนี้ก็เป็น 182F นะครับ 182F เยอะมากนะครับ 182F 183F ติดด้วยกันได้นะครับ ติดด้วยกันได้นะครับผมก็ตัวนี้ส่งที่จังหวัดศรีสะเกษก็ราคา 8,000 บาท นะครับท่านต่อมาก็เป็นคุณสยามนะครับอยู่ที่อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ตัวนี้ก็เป็นคราดติดโรตารี่ RX 165E 165E จะไปอยู่กับ L40 นะครับ L4018 ถ้าเป็น L36 ก็จะเป็น 164E จะเป็นรุ่นเก่าขายึดไม่เหมือนกันนะครับ2ตัวนี้ ระยะคานเหมือนกันแต่ขายึดไม่เหมือนกันแจ้งให้ตรงนะครับก็เก็บเงินปลายทางอยู่ 7,500 บาทนะครับแล้วก็อีกท่านหนึ่ง เป็นคุณชัยยานะครับคุณชัยยาอยู่อำเภอเสริงสางจังหวัดนครราชสีมาตัวนี้ก็ 183F RX 183F เป็นคูโบต้า L5018 นะครับตัวนี้นะครับไปถึงก็ติดตั้งได้เลยมีเพจล็อกมีน็อตมีแหวนไปให้เก็บปลายทางอยู่ที่ 8,000 บาทนะครับโซนภาคอีสาน แล้วก็อีกท่านหนึ่งคุณทองรัตน์นะครับอยู่ที่อำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธรเนี่ยครับตัวนี้เป็น L36 นะครับ L36 รหัสจะเป็น RX 164E นะครับราคารวมส่งเก็บปลายทางอยู่ 7,500 บาทนะครับแจ้งรหัสให้ตรงนะครับผมก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับโรงงานเราแล้วก็จะไล่ขึ้นผลิตให้เรื่อยๆนะครับขอบคุณพี่น้องที่สั่งซื้อเข้ามานะครับสำหรับโรงงานเรานะครับพรุ่งนี้ก็จะเป็นล็อตคราดติดผานนะครับอีกล็อตหนึ่งที่ผมจะส่งให้นะครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านโรงงานอยู่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับมีทั้งช่อง YouTube ในการใช้งานการติดตั้งก็เข้าไปดูนะครับพิมพ์ชื่ออู่ผมเลยอู่เอ็ม ส.เจริญการช่างการใช้งานการติดตั้งการปรับระดับอยู่ในช่องหมดแล้วนะครับใครที่เข้าไปดูส่วนมากลูกค้าที่จะเข้าไปดูก่อนการใช้งานนะครับว่าตอบโจทย์กับการใช้งานไหมเขาถึงจะสั่งนะครับแล้วก็อยู่ไกลๆติดตั้งเองได้ไหมนะครับดูให้มั่นใจเลยนะครับว่าติดตั้งเองได้แล้วก็ผมก็มีทีมงานที่จะรอบริการรับสายนะครับลูกค้านะครับแต่ตอบแชทเนี่ยผมไม่สามารถที่จะไปไล่ตอบคอมเมนต์ได้หมดนะครับเพราะว่ามีค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับคอมเมนต์ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องทุกท่านด้วยนะครับฝากเอาไว้ด้วยครับขอบคุณครับ